เฮ้ยมีหลายตัวนะระวัง
เอาโต้จับดูดิอุ้ยเหี้ยมันกลัวเลย
ยูเห็นเปล่าตัวจริงอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับแกด้วย
น่ารักเหรอ
น่ารักขี้เหี้ยแหละ
ครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ ป่าในกรุง
ป่าในกรุงนะครับกรุงอะไร
กรุง
คุณลอนดอน เออเออเออ
เข้าไปกันครับทุกคน
ไป
เฮ้ยไม่เป็นเขาวงกตแล้วมันจะหลงปะ
หลงก็หลงอ่ะไอ้เหี้ย
อ๋อมันไม่หลงเรามั้ง
หลง สวยอ่ะ
เห็นไหมมันปิดแล้วทางหนึ่ง
เสือกกล้องเลยเสือกกลางด้วย
สวยอ่ะ
อ๋อต้องถ่ายแบบคลิปแนวตั้งได้ปะเดี๋ยวจะขอยืม
ไงดูไงดูไงที่เราบอก
อ๋อที่ที่เราไปเห็นในหอศิลป์นะฮะ
เออที่เราเออ นี่ใช้ต้องดู
มันคือเมล็ดมีปีกชื่อมันก็ตรงตัวดีเนาะ
เล็กมีปีก
วิชอบคนนี้มากเลยทางแยกครับทุกคนแล้วเราก็จะมาหลงกันดีกว่า ทางซ้ายห้องน้ำทางขวาไปต่อ เอ้ยเหลือข้างหน้าไปต่อ เราไว้ห้องน้ำไหมเรามาเช็คอินห้องน้ำกันดีกว่าปะ
อุ้ยป่านี้เหรอ
แบบพรีเมียมอะ แบบพรีเมียม
เออห้องน้ำหญิง
เราไม่เข้าห้องน้ำชายอ่ะ
ห้องน้ำหญิง
ถังขยะก็แบบอู้สะอาด
ไอ้เหี้ย อุ้ยเนี่ย
ห้องน้ำค่อยยืนฉี่ไปเลย
คุณฉี่
ค่อยฉี่แบบนี้
ไปยืนฉี่
จริงๆวะ
เราต้องต้มเป็นป่าดิ
คือห้องน้ำหนึ่งห้องนะทุกคนดูไว้
ใช่ห้องน้ำ
นี่คือห้องน้ำหนึ่งห้องนะ แล้วห้องน้ำนี้ก็คือห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง
แล้วก็สามารถทะลุไปได้
ใช่แล้วมันก็สามารถ ทะลุไปได้ด้วย เทวะเทวะ ห้องน้ำอะไรเนี่ยโคตรเท่เลย
เออ
อันนี้ประตูแบบประตูแบบไทย
เราจะเราจะตามเพื่อนเพื่อนแวะป่าชายเลน ป่าชายเลนจริงหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่จริงนะครับ
แต่มันมันเหมือนแบบ
เห็นไหมมีสะพานตรงนั้นด้วย
ใช่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสะพานเนี่ยเดี๋ยวเราไปทางนี้ไง
เราไปทางนี้
นี่เราไปทางนี้ไง หน้าดำเวอร์เลยรู้เลยมาจากใต้โอ้ย
เวลาคุณเดินป่า
เข้าฟรีไม่พอมีน้ำฟรีให้กินด้วย
เวลาคุณเดินป่าเขาจะมีน้ำอย่างนี้ให้ขวดแหละ
จริงไหมแล้วเราซื้อน้ำทำไมเราซื้อน้ำทำไมก่อนเข้ามาเราซื้อน้ำทำไม
เก็บไว้เฉย
เราถ่ายที่ป่าอะไรก็ได้ ตอนนี้นี่นี่คือธรรมชาติล้วน
ตอนนี้เราเป็นแบกิวตอนนี้เรากำลังอยู่ในป่าอเมซอนนะครับทุกคนทุกคนต้องระวังทุกฝีก้าว
ที่แน่ๆที่นี่มีตุ๊กแกนะครับทุกคน
ทุกฝีก้าวทุกคน
อ๋อทางออก
อันตราย
แต่ออกไม่ได้นะ
เฮ้ยนั่นมันโอ้โหป่ามีโค้ดด้วย
ไป กลับบ้านเสร็จแล้วไป
เอ้ย
เฮ้ย
กลับบ้าน
จบคลิปทุกคน บ๊ายบาย
จบคลิปแล้ว
บรรยากาศดีเราต้องซึมซับ
เอ้ย
นี่คือ
นะไม่งั้น
ถ้ำโอ้
จะสะดุดเราได้ทำฟันใหม่
ถ้าเราเข้าไปเราจะออกไม่ได้
ตัวแรกว่านะว่าไป มันคือโครงการเนี่ย
ใช่
เนี่ยตรงนี้สกายวอล์กเดิน ตรงนี้
เราจะโอ้นี่เราจะไปที่เกาะกลางแล้ว
ไป เราจะไป ผ่านลุ่มน้ำอเมซอนกันเถอะ
เราจะมาดูซิว่าเราจะเจองูพันธุ์ไหนครับผมอาจจะเป็น
งูพันด้าแล้วก็ป่าเบรัญญาไอ้ป่าป่าเบรัญญา
ปลาเบอร์เนี่ย
สวยไหม สวย
โอ้ เรามาดูธรรมชาติแล้วก็สมัยความที่สุดเลยนี่ก็
งูสกายวอล์กอยู่เนี่ยไอ้
โอ้ยโอ้ยกลัวเนี่ย
กลัวอะไรใช่ไหมอุ้ยต้องฟัง
ลงไปเดินด้านล่างได้ด้วยนะ
ขึ้นบนด้านล่างน่าเดินนะด้านล่างคือแบบ เหมือนบ้านร้าง
ว่าห้ามปีนป่าย
ไม่มีงูก็พอนะขอแค่นั้น
เขาบอกห้ามปีน
ปีนป่ายหมายถึงปีนรั้วหรือเปล่า
นี่ตั้งอีกไม่ทัน แล้วขึ้นบินไป
นี่นี่คือหอคอยพิสูจน์นะครับ
ไม่ต้องมากเกินไป จะล่วงหัวแตกตายก่อน
สู้นะอีกมาชัด
ไม่รอเรานี่ก็ได้
อุ้ยตรงนี้สวยต้องถ่ายรูปแล้วใช่
แล้ว
ยังไม่ถึงหรอ เฮ้ย เฮ้ยเดินเดินขึ้นหนักไม่ถึงความลงด้วยนะ
เออลงนะ
เฮ้ยนี่เหี้ย
ยังไม่ถึง
บันได
ประมาณสามสี่ชั้นประมาณสามชั้น โอ้ my god เหนื่อยมาก
โอ้แสง ความสว่างของฉันสูงสุด
อุ้ยเหี้ยเราตรงนู้น
มันมืดแปลกๆ
เออจะรู้นะ
โดดลงไปมันไม่เจ็บหรอ มันจะทิ่มแทง
เดี๋ยวดู
ความเงียบความสงบ
น้ำท่วม ต้นไม้หนึ่งต้นสามารถเจ้า
ใครที่มาเดินแล้วร้อน
น้อยต้องจับได้ไหม ไม่ต้องจับได้ จับได้ มีวิธีการยืนถ่าย
He's a human. You're a mermaid.
That doesn't make us enemies.